วันนี้นะคะพลอยแอบมาทำหน้าอกค่ะ
เคยโดนตั้งแต่แบบตอนเรียนมัธยมอะค่ะโดนทีมงานแกล้งเวลาไปทำงานอะไรเงี้ยได้มากกว่านี้ไหม ก็สำหรับพลอยพลอยรู้สึกว่าแบบผู้หญิงทุกคนค่ะต้องการความมั่นใจเพิ่มและยิ่งพลอยที่ทำงานที่แบบว่าหน้ากล้องบ่อยถ้าชีวิตปกติมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าถ้าแบบไปทำงานไปอะไรเงี้ยมันก็ลำบากอยู่ แบบบางทีไปถ่ายคู่กับนางแบบที่เขาแบบโอ้โหขับทรงขับซีมาอย่างเงี้ยแล้วแบบเราเหมือนแบบเด็กอนุบาลอะโดนทีมงานแกล้งเวลาไปทำงานอะไรเงี้ย คือบางทีแบบเราดันไปเต็มที่แล้วแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยได้มากกว่านี้ไหม โดนพลอยโดนตั้งแต่แบบตอนเรียนมัธยมอะค่ะว่าแบบเฮ้ยไม้กระดานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาโดนแซวมันก็รู้สึกนอยอะก็เลยแบบ เออเดี๋ยวได้ทำเดี๋ยวได้ทำอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจแบบทำสักทีเถอะอะไรเงี้ยค่ะกลัว <laughs> มันเป็นคำที่แบบคุ้นหูมากเลยว่าแบบเฮ้ยทำมาแล้วเหมือนโดนรถสิบล้อทับหรือเปล่าแล้วแบบมันจะต้องแบบใช้ชีวิตลำบากหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็กลัวนิดนึง
เคสน้องพลอยเนี่ยเราวางแผนกันไว้ 300 เราจะต้องลองใส่ 375 300 325 ให้คนไข้กลับนั่งเราจะพลิกตัวคนไข้ขึ้นมานั่งดูนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในความคิดของผมคือ ผู้หญิงทุกคนเนี่ยจะสวยสุดต้องสวยทุกอิริยาบถหน้าอกต้องสวยทั้งตอนนอนและก็ตอนนั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการ test ทุกขนาดให้เขาดู
ในช่วง 2-4 ชั่วโมงแรกเนี่ยจะมีการดูแลจากวิสัญญีแพทย์และวิสัญญีพยาบาลนะครับพร้อมกับทีมพยาบาลเราเนี่ยดูแลตลอดนะครับจนกระทั่งคนไข้เนี่ยรู้สึกตัวดี
คนรอบข้างก็แบบว่าแต่งตัวดีขึ้นแต่งตัวดูสวยดูแบบดูมีน้ำมีนวลดูสมส่วนขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันแรกจะยากหน่อยเพราะว่าเหมือนเป็นแบบทำอะไรก็จะระวังหน่อยก็จะแบบอุ๊ยลุกก็เจ็บแบบจะนั่งก็เจ็บทำอะไรก็เจ็บก็อาจจะแบบระวังเป็นพิเศษหน่อยแต่หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันก็จะเริ่มชินก็จะเริ่มรู้สึกว่าโอเคเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูแลแบบ ไม่ทานอาหารที่แบบคุณหมอสั่งห้ามอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นทานอาหารเป็นอาหารอ่อนๆอะไรอย่างงี้มันก็มีถามข่าวว่าแบบเฮ้ยไปทำอะไรมา ทำไมดูแบบดูมขึ้นอะไรอย่างงี้แล้วก็เวลาไปงานไปกองอะไรก็พี่ๆเขาจะเฮ้ยไปทำหน้าอกมาหรอทำไมดูเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยค่ะประทับใจมากคือแบบรู้สึกว่าตัวเองใส่เสื้อผ้าไหนก็แบบดูมั่นใจดูแบบว่าเฮ้ยเรากล้าที่จะแต่งตัวเรากล้าที่จะใส่เสื้อผ้ามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ